ตกอ่ะ
อะไรอ่ะ เออ มันจะเป็นกล่องดินสอแล้วข้างหน้าเขาจะเป็นรูปแคร์แบร์นะคะทุกคน นี่แม่เกดก็เลยสั่งให้น้องเกลลี่นะเขาชอบแคร์แบร์มาก สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้มีของมาส่งใช่ไหมลูก
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าคืออะไรแกะไหนก่อนคะ
ใช่ แกะอันนี้ก่อนก็ได้
เอาไหน อันนี้เหรอ โอเคอะเอาเป็นกล่องก่อนละกัน
โอเค มันคืออะไร
มาค่ะเดี๋ยวตอนนี้เกลลี่จะแกะพัสดุนะคะ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ลองแกะก่อนไม่รู้ว่าของใคร ของแม่หรือของพ่อก็ไม่รู้อะลองแกะดู โอ้ยทิ่มลงไปแล้ว และแล้วมันก็คือแทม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  เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะลุ้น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 เร็ว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เออ อะไร รอเร็วแกะหมดก่อน แกะหมดก่อน กล่องดินสอแค่เบ้
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาที
แม่สั่งมาให้ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อันนี้สีชมพูเลยจะเปิดเทอมแล้วพี่เกลก็เลยสั่งมาให้ แต่ลองดูดิเป็นยังไงนี
ว้า วสวยมา
่
ก
มันจะเป็นกล่องดินสอแล้วข้างหน้าเขาจะเป็นรูปแคร์แบร์นะคะทุกคน นี่แม่เกดก็เลยสั่งให้น้องเกลลี่นะเขาชอบแคร์แบร์มาก
ใช่
นี่ โอเค ส่วนอันนี้น่าจะเป็นชุดแม่นะใช่ไหมโอเค อันนี้ชุดแม่นะคะ ไม่ต้องแกะ อันนี้เป็นกล่องเลย โอเค จะได้มีกล่องดินสอสวยๆไปโรงเรียนแล้ว
นี่นะคะทุกคนหลังจากที่พี่เกลนะคะ ได้กล่องดินสอแคร์แบร์มาเขาก็มานั่งเรียงแบบนี้เลย
ใช่แล้ว
พี่เกลรีบเปิดเทอมวันไหนคะ
เปิดเทอมวันที่ 15 ค่ะ
15แล้วนะคะทุกคนชอบไหม
ชอบมากเลย
ขอดูข้างหน้าหน่อย
ข้างหน้าจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
นี่ข้างหน้าเป็นแบบนี้เลยน่ารักมาก นี่นะคะทุกคนพี่เกลเขาชอบสะสมแคร์แบร์นี่สติกเกอร์แคร์แบร์ก็มีนะคะ นี่กระโปรงกระเป๋าแคร์แบร์มีหมดเลย นี่ก็แคร์แบร์กับหัวด้วย
ชอบมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย